เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนโหลดอ่า GTA SAN อ่าเวอร์ชันสองพันยี่สิบห้า นะครับ เป็นตัวเกมแบบว่าอ่าลง mod ไว้ให้ สอง แบบก็คือลง mod หกสิบ เอฟ พี เอส แล้วก็ภาพสวยนะครับผม สอง mod นี้ในตัวเกมเดียวนะอ่าโหลดไปสามารถติดตั้งเล่นได้เลย โอเค ไปรวดเร็วเลยนะครับทำตามได้เลยไม่ยากอ่าก่อนอื่นกดลิงก์ด้านล่างที่ผมทิ้งไว้ให้นะครับ ใต้คลิปก็กดดาวน์โหลดกันได้เลยตรงนี้นะอ่าสีฟ้าๆนี่นะ กดดาวน์โหลดไปเลย อันนี้ผมดาวน์โหลดไปแล้วนะ ผมจะไม่กดนะ โอเค โหลดเสร็จแล้วได้ไฟล์มาแบบไหนอ่าโหลดเสร็จแล้วหน้าตาไฟล์จะเป็นประมาณนี้ครับผมอ่าจะเป็นแฟ้มสีเหลืองๆอย่างนี้นะ อืม โอเคครับ แตกไฟล์สามารถกดแตกไฟล์ได้เลยปึ๊บ อ่า อันนี้ผมแตกไปแล้วนะ อันนี้ผมกดให้ดูเฉยๆอ่าปุ๊บ เสร็จแล้วแตกปุ๊บ หน้าตาเป็นไง อ่า หน้าตาเป็นแบบนี้เลย อ่าจะเหมือนเหมือนกันเลยนะ เห็นไหม จะคล้ายๆกันเลย โอเค อ่า เข้ามาหน้าตาเป็นอย่างนี้ เราสามารถกดเข้าตัวเกม จี ที เอ underscore เอส เอ ตรงนี้ได้เลยนะ อ่า โอเคครับผม เข้าเกมมาแล้วหน้าตาประมาณนี้นะ อืม นี่ครับ อ่ะ ตัวเกมมันก็จะแบบ อ่า เป็น เป็นการลง mod แบบ หกสิบ เอฟ พี เอส อะเนาะ มันก็จะลื่นๆ อืม ภาพมันจะแบบ smooth นะ นี่ เวลาเล่นนี่ไม่มีลายตา ไม่มีปวดหัวแน่นอนครับผม อืม สบายตาเลยครับ ลื่นๆนี่ อ่า โอเคทุกคน อ่า ผมก็ลองมา test ให้แล้วนะ เล่นได้นะทุกคน เล่นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน ถ้ามีปัญหาอะไรก็เดี๋ยวลองทัก ทักหรือคอมเมนต์มาดูก็ได้ครับผม เดี๋ยวผมดูอาการให้ครับผม สำหรับใครที่เล่นไม่ได้นะ
At least it was before I fucked everything up.
อ่า ประมาณนี้ โอเคครับผม ขอบคุณครับ อ่า ใครดูแล้วแบบชอบก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะ โอเค